คัน โดยมีอาการมา 1 วันค่ะ ไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ยารักษามาก่อนค่ะ โดยผู้ป่วยนะคะ ก็แจ้งว่าชอบรับประทานอาหารหมักดองค่ะ ไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็ไม่มีประวัติแพ้ยาค่ะ ยาที่ผู้ป่วยได้รับในครั้งนี้จะเป็นตัวยา fluconazole 150 มิลลิกรัม เป็น POPC กินครั้งเดียวค่ะ เนื่องจากว่าผู้ป่วยไม่สะดวกใช้ยาเป็นแบบสอดค่ะ สำหรับ problem list นะคะ ก็เป็น vulvovaginal candidiasis หรือว่า VVC without DRP ค่ะ Subjective data ค่ะ เป็นผู้ป่วยหญิงมีอาการตกขาวสีขาวขุ่น มีอาการคันบริเวณช่องคลอดค่ะ เป็นมา 1 วัน แล้วก็ไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน ยังไม่ได้ใช้ยารักษามาก่อนค่ะ ผู้ป่วยชอบรับประทานอาหารหมักดองค่ะ ส่วน Objective data ก็คือยาที่ผู้ป่วยได้รับเป็น fluconazole 150 มิลลิกรัม POPC Single Dose ค่ะ Assessment นะคะ ก็ภาวะตกขาวค่ะ หรือว่าเป็น vaginal discharge ค่ะ ก็ถ้าเป็นภาวะปกติก็คือจะเป็นตกขาวที่มีลักษณะคล้ายแป้งเปียกมีปริมาณไม่มาก แล้วก็ไม่มีอาการคันไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ แต่ถ้าเป็นภาวะที่มีความผิดปกติก็คือจะมีตกขาวมากกว่าปกติค่ะ แล้วก็อาจจะมีกลิ่นเหม็น มีฟอง หรือว่ามีหนอง มีมูกเลือดปนได้ค่ะ หรือว่าอาจจะมีอาการอื่นด้วย เช่นอาการแสบคัน หรือว่าอาการร้อนบริเวณช่องคลอดค่ะ ส่วนการ different diagnosis ของตัวการตกขาวจากเชื้อราแบคทีเรีย แล้วก็ไตรโคโมแนสแล้วก็ gonorrhea หรือว่าหนองในค่ะ ถ้าเป็น candidiasis ก็คือจะมีอาการคันเป็นอาการเด่นค่ะ มีอาการแสบแผลถลอก หรือว่าตัวตกขาวก็จะมีลักษณะเป็นก้อนคล้ายตะกอนนมค่ะ ส่วนตัว BV Bacterial Vaginosis ค่ะ ก็จะเป็นตกขาวที่มีกลิ่นเหม็นคาวปลา เป็นสีขาวหรือปนเทาค่ะ ส่วนไตรโคโมแนสก็คือจะเป็นสีเขียวเหลือง แล้วก็อาจจะมีระดูขาวปริมาณมากค่ะ ถ้าเป็นตัวหนองในก็คือจะเป็นระดูขาวมากค่ะ แล้วก็อาจจะมีอาการปัสสาวะอักเสบหรือว่ามีหนองไหลออกจากท่อปัสสาวะร่วมด้วยค่ะ ในผู้ป่วยรายนี้ก็คือมีอาการตกขาวสีขาวขุ่น แล้วก็มีอาการคันบริเวณช่องคลอดค่ะ ก็เลยจะเข้ากับอาการที่เป็นตกขาวจากเชื้อรามากที่สุดค่ะ Etiology ค่ะ ก็คือการติดเชื้อราในช่องคลอดก็คือจะเกิดจากการติดเชื้อเป็น Candida albicans ค่ะ รองลงมาก็คือเป็น Candida glabrata หรือว่าเป็น Candida tropicalis Candida krusei ค่ะ Risk factor ที่ทำให้มีอาการตกขาวก็คืออาจจะเป็นการรักษาสุขอนามัยไม่ดี การสวมกางเกงที่อับชื้นรัดแน่นค่ะ การสวนล้างช่องคลอดบ่อยๆ หรือว่าการที่มีเพศสัมพันธ์มีคู่นอนหลายคนค่ะ การที่เป็นภาวะเบาหวานแล้วก็ควบคุมได้ไม่ดีก็ทำให้อาจจะมีตัวกลูโคสอะค่ะหลุดออกมาทางช่องปัสสาวะมากขึ้นค่ะ การใช้ยาสเตียรอยด์หรือว่าการใช้ยาปฏิชีวนะต่อเนื่องเป็นเวลานาน การรับประทานยาคุมกำเนิดที่มีปริมาณฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงค่ะ หรือว่าการรับประทานอาหารหมักดองก็อาจจะมีส่วนที่ช่วยทำให้เกิดการเสียสมดุลของบริเวณช่องคลอดได้ค่ะ Risk factor ในผู้ป่วยรายนี้ก็น่าจะเป็นมาจากการที่รับประทานอาหารหมักดองค่ะ ส่วนแนวทางการรักษาก็จะใช้เป็นของการรักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ปี 2567 ค่ะ ก็ยาที่แนะนำในการรักษาโรคเชื้อราในช่องคลอดจะมีตัวเป็น clotrimazole 500 มิลลิกรัมเหน็บช่องคลอดครั้งเดียว หรือว่าเป็น 200 มิลลิกรัมก็จะเหน็บช่องคลอด 3 วันค่ะ 100 มิลลิกรัมจะเหน็บช่องคลอด 6-7 วัน แล้วก็ถ้าเป็นตัวยากินก็จะมีตัว fluconazole 150-200 มิลลิกรัมรับประทานครั้งเดียวค่ะ หรือว่าจะเป็น itraconazole 200 มิลลิกรัมรับประทานวันละ 2 ครั้ง 1 วันค่ะ ในผู้ป่วยรายนี้ก็คือไม่สะดวกใช้ยาเหน็บช่องคลอด ยาที่ใช้ได้ก็คือจะเป็นตัวยารับประทานค่ะ ที่เลือกได้ก็คือมี fluconazole แล้วก็ itraconazole ค่ะ ส่วน IEZAC ก็คือจะเป็นตัวเปรียบเทียบทั้งยาเหน็บแล้วก็ยารับประทานค่ะ ตัว clotrimazole vaginal tablet fluconazole แล้วก็ itraconazole ก็คือมี indication ในการรักษา vaginal candidiasis ทั้ง 3 ตัวเลยค่ะ ด้าน efficacy ก็คืออันนี้จะเป็นการศึกษาของ fluconazole 150 มิลลิกรัม single dose เปรียบเทียบกับ intravaginal clotrimazole ค่ะ ก็คือในกลุ่มที่ได้รับเป็น single dose oral fluconazole 150 มิลลิกรัมค่ะ ก็จะมี cure rate ในด้านของ inflammation แล้วก็ discharge ค่ะ อยู่ที่ 84.7%ก็สูงกว่ากลุ่มที่ได้รับเป็นตัว vaginal tablet ค่ะ แล้วก็มีการติดตามที่ 30 วันก็พบว่าในกลุ่มที่ได้รับ fluconazole ค่ะ ก็ยังมีอาการตกขาวจากเชื้อราที่น้อยกว่ากลุ่มที่ได้รับเป็นตัว vaginal tablet ค่ะ ส่วนการเปรียบเทียบเฉพาะยากินก็คือจะเป็นตัว itraconazole 200 มิลลิกรัมเทียบกับ fluconazole 150 มิลลิกรัมค่ะ ก็จะพบว่ากลุ่มที่ได้รับ itraconazole 200 มิลลิกรัมก็คือมี cure rate อยู่ที่ 70%ซึ่งสูงกว่ากลุ่มที่ได้รับ fluconazole 150 มิลลิกรัมค่ะ ที่มี cure rate อยู่ที่ 50%แล้วก็พบว่ากลุ่มที่ได้รับ itraconazole นะคะ ก็จะมีอัตราการเกิด relapse ในวันที่ 21 ที่ต่ำกว่ากลุ่มที่ได้รับ fluconazole นะคะ
อืม
ส่วนด้าน safety ก็ถ้าเป็นตัว vaginal tablet ก็จะพบเป็น vulvar burning sensation ได้ แล้วก็เป็น local irritation ค่ะ ส่วนยากิน fluconazole แล้วก็ itraconazole ก็จะคล้ายๆกัน ก็จะมีเป็น headache nausea vomiting abdominal pain diarrhea แล้วก็ dizziness ค่ะ adherence ตัว vaginal tablet ก็ถ้าเป็น 500 มิลลิกรัมก็เหน็บช่องคลอดครั้งเดียวค่ะ 200 ก็เหน็บ 3 วัน ส่วน 100 ก็เหน็บ 7 วันค่ะ ส่วน fluconazole ก็กินเป็น 150 มิลลิกรัมถึง 200 มิลลิกรัม เป็นวันละครั้ง เป็น 1 วันค่ะ ครั้งเดียว itraconazole ก็จะเป็น 200 มิลลิกรัมรับประทานวันละ 2 ครั้ง หลังอาหาร 1 วันเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อไอต้ากินแค่วันเดียวเองเหรอ
วันเดียวเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเป็น BID
อืม
ก็
อ๋อ 2 คูณ 2อะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเอออ๋อมีหน้ามาทำแผง4 เม็ดออกมา ไม่ค่อยได้ออกมาโอเค
ส่วนตัวราคาก็เลย อันนี้จะยึดเป็นตัวที่มีในร้านค่ะ
อืม
ถ้าตัว Vaginal Tablet ก็ถ้าเป็น 500 มิลลิกรัมก็คือจะเป็น 1 เม็ดต่อกล่องก็อยู่ที่ประมาณ 80ถึง220 บาทค่ะ ถ้า 100 มิลลิกรัมก็ 6 เม็ดก็จะราคา 80 บาทถึง 220 เท่ากันค่ะ
อืม
ส่วนฟลูโคนาโซลที่มีในร้านจะเป็น 150 มิลลิกรัมค่ะ
อืม
จะเป็นราคา 50 บาทค่ะ ก็ใช้
อืม
1 กล่องเลย
อืม
ส่วนไอตาโคนาโซลก็ไม่มีในร้านค่ะ จากการพิจารณา IESAC ก็คือในด้านของ efficacy ก็จะพบว่าตัวยาฟลูโคนาโซลจะมีประสิทธิภาพมากกว่าโคไตรมาโซล vaginal tablet ค่ะ
อืม
เมื่อพิจารณาของตัวยาฟลูโคนาโซลเทียบกับไอตาโคนาโซลก็จะพบว่าตัวไอตาโคนาโซลมีประสิทธิภาพมากกว่าค่ะ
อืม
ในด้านของ cure rate แล้วก็อัตราการ relapse หลังจาก 21 วันค่ะ
อืม
ด้าน adherence ก็คือถ้าเป็นฟลูโคนาโซลก็จะบริหารยาง่ายกว่าก็คือกินครั้งเดียวได้เลยค่ะ แต่ว่า ตัวไอตาโคนาโซลก็กินเป็น BID ค่ะ
อืม
แล้วก็ในผู้ป่วยรายนี้ก็คือไม่สะดวกใช้ยาเหน็บช่องคลอด แล้วก็ในร้านยาของเราก็คือไม่มีไอตาโคนาโซลก็เลยพิจารณาจ่ายเป็นตัวฟลูโคนาโซล150 มิลลิกรัมค่ะ 1 กล่อง
อืม
ส่วน plan ค่ะ therapeutic goal ก็คือหายจากอาการตกขาวผิดปกติ บรรเทาอาการคันในช่องคลอด แล้วก็ป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำค่ะ
อืม
Therapeutic plan เป็นฟลูโคนาโซล150 มิลลิกรัม PO PC Single Dose ค่ะ ส่วน Efficacy Monitoring ก็คือติดตามอาการทางคลินิก เป็นอาการคันบริเวณช่องคลอด ติดตามอาการตกขาวค่ะ เช่นสีกลิ่น Safety Monitoring ก็ฟลูโคนาโซลก็พบเป็น Headache Nausea Vomiting Abdominal Pain Diarrhea แล้วก็ Dizziness ค่ะ ก็ติดตามอาการทางคลินิก ส่วน Patient Education ก็แนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราในช่องคลอดค่ะ ก็หลีกเลี่ยงการสวนล้างช่องคลอด การไม่ใส่กางเกงที่รัดเกินไปค่ะ แนะนำการเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ ถ้าเป็นประจำเดือน รักษาความสะอาดบริเวณอวัยวะเพศค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหมักดองค่ะ
อืม
ส่วน Future Plan ก็คือถ้ายังมีอาการตกขาวผิดปกติ แล้วก็อาการคันยังไม่ดีขึ้นใน 7 วัน ก็อาจจะให้เป็นการรักษาที่เป็น empirical therapy ในกรณีที่สงสัยติดเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าโปรโตซัวร่วมด้วยค่ะ ก็คือจะให้เป็น
อืม
เมโทนิดาโซล 400 มิลลิกรัม PO PC BID 7 วัน แต่ถ้าได้ตัวเมโทนิดาโซลไปแล้ว 7 วันก็ยังไม่ดีขึ้น ก็แนะนำว่าควรไปพบแพทย์ค่ะ แล้วก็ตรวจเพิ่มเติมค่ะ
อืม อืม
ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวรถ nystatin มันอยู่ใน guideline อะไรบ้างไหม
อืม
ทำไมคนมันชอบใช้กันเนี่ย เนี่ย
ไม่เห็นมีค่ะ
มีไหม
มี
เหมือน
มีไหม
guideline มีไหมนะ
ถ้าของไทยไม่มีอะค่ะแต่ว่า
เออทำไมคนเขาชอบ nystatin
แต่หนูเคยอ่านหรือมันต่างชาติหมายถึงว่าใช้ azole กับก็ nystatin ก็ใช้ได้
อ๋อคือใช้อ่า
topical ค่ะ
อืม ไดไอไอโอโดนี่คือยาอะไรฮะเนี่ยที่ตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อันนี้คือ
เออนี่คือตัวยาอะไรมันคือสมานแผลหรือมันยังไงเนี่ย หรือว่ามันมีฤทธิ์ฆ่าเชื้ออยู่ ได ไอไอโอโดไฮดรอกซีควิโนลีนเออคือยาอะไร แต่นิสเตตินเราก็รู้เนาะ อันนี้ใช่ไหมที่เขาเอาไปอมในช่องปาก ฆ่าเชื้อราในช่องปาก ในผู้ป่วย พวก HIV มันเนี่ย Continental Farm แต่ว่า guideline ไม่เห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมอ๋อเอออย่าอ๋อมีแค่นี้เลยนะเออแปลกดีแฮะ
ถ้าไกด์ไลน์ของไทยจะมีแค่นี้
ไม่หนูเจอในของสสสที่เตือนภัยยาต้านแบคทีเรียที่ควรถูกถอดออกจากประเทศ
อ๋อไดไอโดอ๋อ
เพราะว่า ไม่มีข้อมูลสนับสนุนนะคะถ้าบวกพลัสกับนิสตาติน
อ๋อ อ๋อ อ๋อทั้งตำรับเลยนะ
ใช่
อ๋ออ๋อนี่ไม่ควรนะ
ค่ะ เพราะไม่ได้มี efficacy
อ๋อไม่มี efficacy แสดงว่าใส่ใส่มานี่ก็ ไม่โดดเด่นอะไรเนาะ อืม อ๋อเออก็ไม่ควรแนะนำเท่าไหร่เนาะ แสดงว่ามันไม่มีการ
อาจจะทำให้เชื้อดื้อยาได้
อ๋อ เหมือนอารมณ์กินพวกไมบาซินเหรอมั้งเนี่ย แต่อาจจะค่าอ่อนๆได้มั้งนะ